ยิงสังหารกลางวันแสกๆ อดีตผู้บัญญัติกฎหมายรัสเซียดับ อดีตผู้บัญญัติกฎหมายรัสเซียซึ่งได้หลบหนีไปยังยูเครน ถูกยิงเสียชีวิตบนถนนที่แสนจะวุ่นวายในภาคกลางของเคียฟเมื่อวันพฤหัสบดี ขณะที่เดนนิส โวโรเนนคอฟ วัย สี่สิบห้า ปี ซึ่งเป็นผู้ที่เคยวิพากษ์วิจารณ์ปูตินและเครมลิน เดินออกมาจากโรงแรมพรีเมียร์พาเลซ ผู้ร้ายพร้อมอาวุธปืนพกได้เดินเข้าไปหาเขา มีรายงานว่าเดนนิสถูกยิงที่ศีรษะและลำคอ สามถึงสี่ ครั้ง จนถึงแก่ชีวิตในที่เกิดเหตุ ผู้ร้ายและบอดี้การ์ดของเดนนิสต่างก็ได้รับบาดเจ็บและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล โดยมือปืนได้เสียชีวิตในเวลาต่อมา อดีตผู้บัญญัติกฎหมายผู้นี้ได้หลบหนีไปยังยูเครนเมื่อ ห้า เดือนก่อน เขาได้รับความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ของยูเครน เพื่อสร้างคดีต้านวิกเตอร์ยานูโควิช อดีตประธานาธิบดีของยูเครน ประธานาธิบดีของยูเครน เปโตร โปโรเชนโก เรียกการสังหารครั้งนี้ว่าเป็นการก่อการร้ายต่อรัฐในส่วนของรัสเซีย รัสเซียได้ออกมาปฏิเสธการมีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น